คอเลสเตอรอลจาก 471 ลดเหลือ 196 โดยใช้โปรแกรม Feel Great แค่ 1 เดือน น้องเปียโนทำยังไง เดี๋ยวให้น้องเปียโนเล่าให้ฟังค่ะ
อยากลดน้ำหนักก็เลยตัด carb แบบสนิทแต่เน้นในการกินโปรตีนและไขมันเป็นเวลา 1 ปี มีอาการปวดหัวและอาเจียนขึ้นมา พี่บุ๋มแนะนำให้ไปตรวจเลือดก่อนไหม พอไปตรวจเลือดปรากฏว่าตกใจกับผลเลือดที่ได้รับคอเลสเตอรอลพุ่งขึ้นมาถึง 471 ได้ยังไง พี่บุ๋มก็เลยแนะนำโปรแกรม Feel Great แต่เบนโนไม่ได้เชื่อนะคะว่ามันจะได้ผลดีขนาดนี้คอเลสเตอรอลเบนโนสูงมาก ไม่รู้ว่าจะลงได้ยังไง ก็เลยลองโปรแกรม Feel Great ของพี่บุ๋มเพราะว่าถ้าคอเลสเตอรอลสูงมากกว่านี้จะทำให้เป็น stroke ก็เลยกลัว เพราะว่าตอนนั้นเบนโนดูแลผู้ป่วยแต่กลับมาป่วยเอง ทานไปได้ 1 เดือนจาก 471 ลดเหลือ 196 ตกใจกับผลลัพธ์มากค่ะ เพราะว่าคอเลสเตอรอลลดลงอย่างไม่น่าเชื่อ ทั้งที่กลับมาทานอาหารปกติ โดยไม่ตัด carb หรือไม่ตัดแป้งไม่ตัดใดๆทั้งสิ้น ทานปกติขนมหวานที่ชอบ แต่คอเลสเตอรอลลง เป็นโนว้าวมากกับผลลัพธ์ที่ได้
ถ้าใครอยากลดคอเลสเตอรอลเหมือนน้องเปียโน โดยใช้โปรแกรม Feel Great ทักหาบุ๋มได้เลยค่ะ